เป็นมามีโปรใหม่อีกแล้ว โปรหนักกว่าเดิมอีก โปรที่แล้วคือลูกค้าไม่เอาส่วนลดนะ แถมโช้ค Profender ต้นละ 11,900 บาท ส่งฟรีทั่วไทย มาโปรใหม่ ลูกค้าบ่นมาเยอะ อยากได้ยอดผ่อนถูก BOY จัดให้ XMAX ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาท ฟังไม่ผิดนะครับ XMAX ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้น แต่ไม่แถมของแต่งนะ แต่เราจัดโปรพิเศษให้ มีร้านน่าจะเป็นไม่กี่ร้านในประเทศไทยที่ทำได้นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างผ่อน 3,000 กว่าบาท มีรถให้เลือก XMAX เฉพาะสาขาเนี้ย รวมด้านหลังนะกำลังเข้ามานะ 10 กว่าคัน ถ้ารวมทุกสาขานี่เกือบ 30 คันเลย Forza ก็เหมือนกัน Forza ให้เหมือนกัน และอย่างเงี้ยถ้าไปโฉมเก่า ไอ้เหี้ยผ่อน 2,000 กว่าบาท ผ่อน 2,000 กว่าบาทโคตรถูกถูกจัด สนใจยังไงรีบหน่อย หมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้น สิ้นเดือนธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นนะครับผม แต่ลูกค้าเกิดจะได้ของแต่งผ่อนสัก 3-4 ปีได้นะครับผมก็ได้โช้ค Profender ไปเลยนะ ต้นมี sub tank นะ ปรับ rebound บนล่างได้นะ แล้วก็จะบอกว่าไงเดียทุกไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องค้ำส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ สนใจยังไงทักมาคุยกันเออที่บอกโช้คเดิมให้ไปด้วย แต่เกิดอยากได้โช้คตัวรองลงมาแถมท่อแต่งด้วยนะ จัดส่งให้เสร็จ แล้วจะบอกว่าเดี๋ยว ช่วง สิ้นเดือนนี้ สำหรับสายที่อยากให้แต่งดูดสดทำเครื่องอยากขับ XMAX บิด 150 160 เดี๋ยวมีโปรคือฟรีดาวน์พูดให้ฟังเลย ฟรีดาวน์พร้อมแต่งแรงให้เลย ออกจากสำนักเราแม่งบิด XMAX บิด 160 เลย เดี๋ยวจัดให้ พี่ก็อยากนะคิดว่าแม่งมีคนอยากแรงว่ะ พี่ขี่ C650 กูจะสู้ไปอ่ะไม่รู้กลัวโดนดันแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะจัดให้รอฟังโปรนี้ได้เลยกำลังทำการบ้านอยู่ เน้นว่าทำแล้วต้องทนนะครับผมโอเควันนี้เบนซ์ BY ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ